เครื่องต้มไข่ทำขนมหวานได้ไหมมาค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูคัสตาร์ดพุดดิ้งกันบอกเลยเมนูนี้คือทำด้วยเครื่องนี้โคตรง่ายเด็กหงเด็กหอคนทำกับข้าวไม่เป็นบอกเลยว่าดูคลิปนี้แล้วคือทำเป็นแน่นอนพุดดิ้งคาราเมลอย่างแรกคือแกจะขาดคาราเมลไปไม่ได้วิธีของฉันคือเอาน้ำตาลผสมกับน้ำแล้วเข้าไมโครเวฟค่ะเอาให้ข้นๆคักๆประมาณนี้แล้วก็เทใส่แม่พิมพ์ได้เลยแม่พิมพ์อันนี้คือก็แถมมากับเครื่องมาต่อกันที่ส่วนผสมที่สองบอกเลยก็ใช้ถ้วยใบเดิมแล้วสูตรนี้เน้นง่ายอุปกรณ์น้อยผสมกันโคเลโคเลเข้าไมโครเวฟเหมือนเดิมคนจนกว่าน้ำตาลมันจะละลายและแล้วก็ถึงเวลานางเอกของเรานั่นก็คือน้องไข่สูตรนี้คือใช้ไข่แค่สองฟองพอแกตีไข่แล้วก็จับทุกอย่างมาผสมรวมกัน
บอก เด็ก อีก บอก เสร็จแล้วแกตักฟองไข่ออก
ส่วนนี้จะไม่กรองอะไรเลยนะ เพราะว่าจะดูว่าเครื่องนี้สามารถทำไข่ได้เนียนขนาดไหน และแล้วก็ใส่น้ำไปใส่ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวมันจะท่วมขึ้นมาบนไข่
ปกติเราจะใช้เครื่องนี้ต้มไข่แล้วก็ทำไข่ตุ๋น
เครื่องนี้เขาจะคุมอุณหภูมิให้เอง
พออุณหภูมิได้ที่เวลาก็จะขึ้นมา
คือแกไม่ต้องไปตั้งหม้อตั้งไฟคุมไฟคือแกทำทิ้งไว้แล้วไปอาบนงอาบน้ำได้เลย
ไฟเอง
เครื่องนี้เหมาะกับชาวเด็กหอหรือว่าสาวออฟฟิศมาก ใช้อะไรแซะขอบเขาหน่อย จังหวะนี้ฉันลุ้นว่ามันจะติดแม่พิมพ์ไหมเพราะว่าไม่ได้ทาอะไรเลย และแล้วหนึ่งสองสามคือมันไม่ติดแม่พิมพ์เลย แล้วเนื้อคือเนียนละมุนเหมือนไปกินที่ร้านหมดนี้ใช้เวลาแค่สิบห้านาทีไม่น่าเชื่อว่าฉันจะทำได้
ทั้ง
อืม